สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความชันของเส้นตรงนะคะ ทุกคนนี่อ่ะทุกคนดูจากรูปนี้เนาะเราก็จะมีอ่าพิกัดจุดสองพิกัดจุดนะคะนี่นะ เดี๋ยวครูจะไฮไลท์เห็นชัดนั่นก็คือจุดแรกนะคะ จุด พี หนึ่ง ให้เป็นพิกัดเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง นะคะ และก็ พี สอง นะคะเป็นพิกัด เอ็กซ์ สอง วาย สอง คือแล้วครูลากเส้นตรงผ่านจุดสองจุดนี้เลยอ่ะทีนี้คำถามคือว่าและถ้าเขาต้องการหานะคะทุกคนนี่เขาต้องการหาความชันของเส้นตรงนะคะที่ผ่านจุด พี หนึ่ง และ พี สอง ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ยเราก็ใช้สูตรนี้ซึบอ่า <laughs> เขาจะใช้ตัวย่อเป็นตัว M นะคะทุกคนอ่ะเขาจะใช้ตัวย่อเป็นตัว M นะคะแทนความชันก็มีสูตรอยู่ว่า วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง เดี๋ยวขอซูมก่อนนะ วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง นะคะ ทั้งหมดหารด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง นั่นเองอ่ะเอา y ขึ้นก่อนนะคะ พิกัด y ขึ้นก่อนนี่ เราก็ใช้สูตรนี้เลยในการคำนวณนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ นี่ จงหาความชันนะคะของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดต่อไปนี้อ่ะสมมุติว่ามีจุดมาให้สองจุดเหมือนเดิมนี่ก็คือห้ากับสามเนาะ และก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดอ่าสิบสองกับเจ็ดสมมุตินะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่กราฟแบบอันนี้เนาะ <laughs> อ่าทีนี้เขาบอกว่านี่มีเส้นผ่านแบบนี้ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ทีนี้เขาถามว่า เอ๊ะแล้วความชันมันเท่ากับอะไร นี่คือคำถาม เขาไม่ได้ถามหาจุดกึ่งกลาง ไม่ได้ถามหาระยะนะคะ <laughs> ระยะทางระหว่างสองจุด แต่เขาหาความชันนะคะ ทีนี้เราก็เขียนเลยทุกคนจากสูตรเลยนะคะ นี่ เราก็เอาสูตรมาใช้เลยนะคะ จากสูตรนี้เลย นี่ m เท่ากับอะไรนะ นี่สูตรนี้เลย นี่ที่คุณครูให้ทุกคนดูแรกๆเลย y สองลบ y หนึ่ง ทั้งหมดหารด้วย x สองลบ x หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ y สองลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สองลบลบ x หนึ่ง แบบเนี้ยค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมากำหนดก่อนนะว่าจุดไหนคือแบบ x หนึ่ง จุดไหนคือ x สอง นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนใหม่นะคะ ตรงนี้ อันนี้คือ สิบสอง กับ อ่า เจ็ด เนาะ อ่ะ เราจะให้อะไรดี เราให้นี่เป็น x หนึ่ง ไหมอ่ะ x หนึ่ง y หนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คือ x สอง y สอง เนาะ อ่ะ แบบนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้อ่ะ พอเรากำหนดจุดแล้วนะคะ เราก็มาแทนค่าเลยทุกคน อ่ะ เราก็มาแทนค่า y สอง ของเราก็คือเราให้เป็นเจ็ดเนาะ อ่ะ เจ็ด ลบ y หนึ่ง ของเราเราให้เป็นสามเนาะ อ่ะ ก็ลบสามแบบเนี้ย ทั้งหมดหารด้วย x สอง ทีนี้ x สอง ของเราเราให้เป็นสิบสอง ส่วน x หนึ่ง เราให้เป็นห้า เราก็ลบกันเลยค่ะ ก็เป็นสิบสองลบห้าแบบนี้ค่ะ อ่ะ ก็หารกันก็จะได้เป็นเจ็ดลบสามก็เป็นสี่ค่ะ เราก็หารด้วย สิบสองลบห้าก็เป็นเจ็ดแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน ถ้ามันตัดทอนไม่ได้นะคะ คุณครูก็ขอตอบไว้แบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นความชันนะคะ ของเส้นตรงที่ผ่านจุดทั้งสองจุดนี้นะคะ ก็คือสี่ส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างง่ายๆเลย เบสิกเลยนะคะ สำหรับโจทย์ที่เขาให้มานะคะ เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเราเองนะทุกคน เนาะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างมาให้อีกนะทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ต่อไปข้อนี้นะคะ เหมือนเดิม อ่า มีจุดมาให้สองจุดนะคะ มีจุดมาให้สองจุด จุดแรกก็คือจุดสามกับจุดลบแปด ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือลบห้ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็มีเส้นตรงนะคะ ผ่านไปแบบนี้เลย อ่า ทีนี้ถามว่าความชันนะคะ คืออะไร ความชันมันคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดจุดก่อน อ่ะ อันนี้คุณครูให้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง เหมือนเดิม ส่วนอันนี้ครูให้เป็น x สอง และก็ y สอง เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ลองมาหาดูจากสูตรเลยทุกคนนี่ จากสูตร m เท่ากับอะไรนะ y สอง ลบ y หนึ่ง ใช่ไหมคะ ทั้งหมดหารด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง เนี่ย ถ้าเรารู้สูตรนะทุกคน <laughs> คือเราตอบได้เลยนะคะ <laughs> y สอง ถามว่า อ่า มีนักเรียนถามว่าครูแล้วเรากำหนดอันนี้เป็น x สอง y สอง นี้ได้ไหมได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ได้คำตอบเหมือนกันนะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเรากำหนดแบบนี้นะคะ เราก็แทนค่าเลยนะคะ y สอง ก็คือเจ็ด y หนึ่ง ก็คือลบแปด เราก็เขียนเลยก็ได้เป็นเจ็ดลบด้วยลบแปดแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดหารด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง x สอง ก็คือลบห้า อ่า ส่วน x หนึ่ง นะคะ ก็คือสาม ก็เป็นลบสามแบบนี้ค่ะ อ่ะ ก็หาเลยก็เป็นเจ็ด ทีนี้ลบชนลบตัวนี้กลายเป็นรูปยิ้มก็คือเป็นบวกนะคะ <laughs> ก็บวกกับแปด หารด้วยลบห้า ลบสามนะคะ ก็ได้เป็นลบแปด ดังนั้นนะคะ รวมกันก็จะเป็น อ่า สิบห้าส่วนแปดนะคะ นี่ใส่ลบด้วยนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้คือความชันนะคะ ก็สามารถตอบได้เลย ตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดทอนไม่ได้เราก็ผ่านเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่คือเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปเลยค่ะ ต่อไปข้อนี้นะคะ ข้อนี้ก็จะมีคำถามที่ไม่เหมือนกับสองข้อที่แล้ว ข้อนี้ถามว่าจงหา x นะคะ ที่ทำให้เส้นตรงที่ผ่านจุด P และจุด Q นะคะ มีความชัน m ตามที่กำหนดให้ สมมุติเนาะ อ่ะ ผ่านจุด P กับ Q อ่ะ สมมุติ P อยู่ตรงนี้ อ่ะ P และก็ Q อยู่ตรงนี้ สมมุติเนาะ เส้นตรงผ่านเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ข้อนี้นะคะ อ้าว ไม่ผ่าน <laughs> อันนี้ผ่านยัง อ่ะ สมมุติว่ามันผ่านนะทุกคน <laughs> สมมุติว่ามันผ่าน อ่า จริงๆ ถ้ามันผ่านเลยเส้นตรงมันจะอยู่ตรงกลางจุดแบบนี้ <laughs> โอเค ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าความชันเนี้ยเท่ากับสี่อะ ในที่เนี้ยให้ความชันมาคือสี่ส่วนและก็ให้จุด P มาก็คือ ห้ากับสองอะเขียนเลยทุกคน นี่ห้ากับสองและก็จุด Q ก็คืออ่า x กับหก แปลว่าข้อนี้เขาให้หา x เนาะ อ่ะข้อนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เหมือนเดิมกำหนดจุดนี้จุดแรกเลยก็ได้อ่ะเป็น x หนึ่ง y หนึ่งอ่ะครูให้เลย x หนึ่ง y หนึ่งส่วนจุด Q ครูให้เป็น x สอง y สองเนาะอันนี้คุณครูให้เป็น x สอง y สองแบบนี้ อ่าทีนี้แบบนี้เลยทุกคนทีเนี้ยเราก็แทนค่าในสูตร อ่ะก็คือจากสูตรอ่ะก็เขียนเลยจากสูตรนะคะ นี่ m นะคะเท่ากับ y สองลบ y หนึ่งเนาะ ทั้งหมดหารด้วย x สองลบ x หนึ่งนี่ คือจบ <laughs> y สองนะคะของเราคืออะไรนะคะที่เรากำหนดให้ y สองของเราก็คือตัวนี้ก็คือหกนะคะอ่าหกลบ y หนึ่งก็คือตัวนี้ที่เรากำหนดให้ก็คือเป็นสองหารไป ส่วนนะคะ x สองของเรา x สองเรากำหนดให้เป็นอ่าเป็น x นะคะที่เราต้องการหานี่แหละแล้วก็ x หนึ่งของเราเราให้เป็นห้านะคะเราก็เขียนไว้ อ่ะความชันเราให้เป็นสี่นะคะเราก็แทนค่าลงไปเลยในที่นี้ เนี่ยทีเนี้ยทุกคน ที่เหลือนะคะเราก็มาแบบ มาแก้สมการแค่นั้นเองนะคะอ่าในที่นี้คุณครูขอลบรูปภาพประกอบแล้วกันเนาะอ่าลบลบลบเพราะว่าไม่มีพื้นที่แล้วนะคะ <laughs> อ่า ปึ๊บอ่ะก่อนอื่นนะคะถ้ามันเป็นแบบนี้เราต้องย้ายก้อนก้อนนี้ขึ้นไปเลยนะคะจากหารอยู่ก็กลายเป็นคูณก็จะได้เป็นสี่คูณกับ x ลบห้าแบบนี้ค่ะส่วนนี้ก็จะได้เป็นหกลบสองใช่ไหมก็จะย้ายไปก็เหลือแต่นี่หกลบสองก็กลายเป็นสี่แบบนี้ค่ะ อ่าทีนี้จะเห็นว่าทุกคนเด็กๆสามารถที่จะเอาสี่ที่คูณอยู่ไปหารกลับเลยได้นะอันนี้ก็จะง่ายขึ้นหรือว่าถ้าให้ตามหลักเลยก็คือกระจายเข้าไปนะคะแต่ในที่นี้เพื่อความง่ายทุกคนนี่เห็นไหมเพื่อความง่ายมองมันเป็นสองก้อนแบบนี้ค่ะเนี่ยก้อนสี่กับก้อน x ลบห้าอย่างเงี้ยกำลังคูณกันอยู่ดังนั้นเราย้ายสี่ที่คูณเลยค่ะทุกคนย้ายไปหารเลยนะคะก็จะได้เป็น x ลบห้าใช่ไหมก็เท่ากับสี่หารสี่แบบนี้ค่ะดังนั้นก็จะได้เป็น x ลบห้าเท่ากับสี่หารสี่ก็เป็นหนึ่งอ่า x ย้ายลบห้าไปค่ะทุกคนจากลบก็ย้ายเป็นบวกนะคะก็จะเป็นหนึ่งบวกห้าดังนั้น x ก็จะเท่ากับหกค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับข้อนี้ นี่ก็ประมาณนี้นะคะนี่คือเป็นตัวอย่างในการหาค่า x โดยที่เรารู้ความชันหาจุดบางจุดนะคะโดยที่เรารู้ความชัน เนาะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้คุณครูมีข้ออีกข้อหนึ่งมาให้ทุกคนเป็นการบ้าน อันนี้อยากให้ทุกคนไปลองทำดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะ อ่ะลองทำดูก่อนนะคะแล้วก็เขียนคำตอบลงใต้คลิปนี้นะคะทุกคนใต้คลิปนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาเฉลยคำตอบไว้ใต้คลิปเนาะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนได้กลับไปทบทวน แล้วก็ลองทำการบ้านข้อนี้นะคะ หนึ่งข้อเองทุกคน อ่า นะคะ มีคำถามสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของความชันนะคะ ของเส้นตรงนะคะ ที่ผ่านจุดทั้งสองนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้ โอเคเนาะ เจอกันใหม่นะคะ ในวันถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ